เที่ยวสิงคโปร์ไม่ใช้ GPS ไม่ใช้ซิมการ์ดจะเที่ยวกันได้ไหม ไปรับชมกันครับ ว้าว เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะผ่านตม.ได้ง่ายไหม ถึงแล้วครับ Universal Studio มาเรามาเล่น Transformer กันครับเร็ว อันนี้เราจะไม่เล่นเด็ดขาด น้ำตกจากสวรรค์
มีอะไรยากกว่านี้ไหม
ครับการเดินทางไปสิงคโปร์ครั้งนี้นะครับ เอกสารที่เราต้องใช้จริงๆก็มีแค่ 3 อย่างด้วยกันก็คือ 1 ตั๋วเครื่องบินไปกลับ 2 ก็คือ International Vaccinated COVID นะครับ Certificate เราสามารถโหลดได้ที่แอปหมอพร้อมนะครับ
และ 3 ค่ะก็คือ SG Arrival นะคะ ต้องกรอกล่วงหน้าอย่างน้อย 3 วัน
โอเคครับ เพียงทุกคนมีแค่ 3 อย่าง เราก็สามารถที่จะเข้าประเทศสิงคโปร์ได้อย่างสนุกสนานแล้วครับ
ร้อย
ตอนนี้เราถึงกัวลาลัมเปอร์ airport นะครับ แต่ว่าเรามาถึง late เพราะว่าเมื่อกี้เราออกจากสุวรรณภูมิมา late มาก เรามาดูกันนะครับว่าเราจะไป transit ทันหรือเปล่า
งานนี้ต้องมีวิ่งแน่นอน
ต้องมีวิ่งแน่นอนครับ เดี๋ยวลองดูกัน อีก 45 นาทีดูดิว่าจะทันหรือเปล่า ถึงนะครับกัวลาลัมเปอร์เนาะมาเลเซีย สุดแล้วมีเจ้าหน้าที่มารับฮะอุตส่าห์นึกว่าจะต้องวิ่งซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไป transit ครับ เพื่อไปสิงคโปร์กัน แล้วเดี๋ยวเจอกันเนาะ ถึงสิงคโปร์แล้วครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าไปตม.นะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะผ่านตม.ได้ง่ายไหมตม.จะถามอะไรเราไหม ไปกันเลย ครับ สรุปแล้วเราก็ผ่านตม.สิงคโปร์ได้อย่างง่ายดายครับ ถ้าเราลงทะเบียน SG Arrival Card มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาแทบจะไม่ต้องถามอะไรเลยครับ แค่เรายื่นพาสปอร์ตไป ตรวจลายนิ้วมือ ถ่ายรูป ถอดแมส จบ เข้าสิงคโปร์ได้แล้วครับ The flight in here or I will take it.
You need to take it already, and then the card you can keep it already.
Or cannot refund card, right?
Cannot leave, sir. At the train station, in case you have more than $5, you can go there and take out the money for you. If more than $5.
Okay. Okay. Okay, thank you.
The card you can keep it for 7 years.
Okay, thank you, thank you very much.
Thank you. Have a good day ahead.
แล้วเราก็มาถึงนะครับที่พักของเรา Ibis Budget Singapore Pearl
แล้วมาก็ เจอห้องน้ำเลยค่ะ
พรุ่งนี้ไป Universal Studio ครับ วันนี้พักผ่อนก่อนเนาะ พรุ่งนี้เจอกันครับ เดี๋ยวเราจะ
เดินทางแบบยุค 90
เดินทางไปยุค 90 ครับ เราจะเปิดแผนที่กัน
เอางั้นเลยนะ
ว่าเราจะไปได้ไหม
มั่นใจไหม
มั่นใจ
ถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้เราก็ถึง Aljunied Station EW9 ครับ เดี๋ยวเราจะนั่ง MRT ไปลงที่ Harbour Front นะครับ เพื่อไปห้าง Vivo City ไปขึ้นไปชั้น 3 ต่อ Sentosa Express เพื่อข้ามไปเกาะ Sentosa Universal Studio จะอยู่ที่ เกาะนั้นครับผม
ไปเลย เราไม่หลงด้วยสำเร็จจ้า
ไม่ยากไม่ยาก ไป
เติมตังค์
เติมตังค์
โอเค อันดับแรกทำไงก่อน
ขอตังค์หน่อยฮะ ที่เติมเงินในบัตร EasyLink ก็ง่ายมากครับ เพียงแค่วางบัตร EasyLink ลงไป ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 3.45 นะครับ เราก็ต้องเป็น add value ไป นะครับ
เป็น cash เราใช้วิธี cash
cash นะครับ ดูสิครับว่าเราจะเติมเท่าไหร่
อ๋อนี่ไงมันสามารถนี่ได้เนี่ย
ใช่ฮะ แต่ว่าขั้นต่ำครับ
ขั้นต่ำ10
10 เหรียญนะครับ ใส่เข้าไป ง่ายมาก
เฮ้ย
อ่ะอีกทีสิเกิดอะไรขึ้น
ใส่ผิดทางปะเนี่ย ใส่ทางไหนก็ได้เหรอพี่น็อต
จ้ะ
มันไม่ได้อ่ะ
โอเค
เกือบแล้ว
เติม10 เหรียญแล้ว แล้วก็กดโอเค
กดอ๋อได้เลยเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค อ๋อเขาบอกให้เราเอาบัตรออก
เสร็จปุ๊บแล้วก็ออกได้เลย
โอเค
ไหนดูซิได้ยังเรียบร้อย ตอนนี้หิวแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทาน
หิวแล้วค่ะ เพิ่มพลังก่อน
เดี๋ยวเราไปหาอาหารเช้าแบบสไตล์สิงคโปร์ทานดีกว่าเนาะ ครับมา จริงๆแล้วสาขาคายาโทเนี่ยในประเทศไทยมีหลายสาขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสาขาที่สิงคโปร์เนี่ยรสชาติอยู่เหมือนที่เมืองไทยหรือเปล่า
อร่อยค่ะ
อร่อยหมดเลยครับ ราคาประมาณเซตนี้ 5.6 เหรียญ สิงคโปร์ เราสามารถใช้บัตร EasyLink เข้า Sentosa Express ได้เลยครับ คนละ4 เหรียญนะ
ไป
ตอนนี้เราก็ถึง Universal Studio สิงคโปร์แล้วครับ เป็นครั้งแรกของน้องฟ้าเนาะแต่ผมมาที่เนี่ยครั้งที่ 3 แล้วนะครับ มาทุกครั้งเครื่องเล่นก็เปลี่ยนทุกครั้ง
ขี้โกง
นะครับ
พี่น้อยขี้โกง
พาน้องฟ้ามาเที่ยวเนาะวันนี้ เดี๋ยวเราจะเล่นเครื่องเล่นอะไรดี แนะนำตอนแรกเลยก็ลองไปเล่น
โซนโซนไซไฟก่อน
Transformer ฮะ โซน Sci-Fi City เนาะ Transformer เลย เดี๋ยวพอเปิดประตูปุ๊บ 11 โมงปุ๊บวิ่งปั๊บ สะดุดล้มปั๊ม มาเรามาเล่น Transformer กันครับเร็ว ดูหน้าพี่ฟ้าเขาไม่ต้องกลัวนะคะ
ไม่เคยเล่นที่ดรีมเวิลด์อ่ะ
โอ้ยาวดีมือไปเทียบค่ะ มาครับเต็มตัวมาแล้วไปแล้ว
All right, recruits. Thanks for meeting the challenge. Let's head on back to base.
เป็นไงน้องฟ้าเมื่อกี้ตื่นเต้นไหม
มา ซื้อ ตื่นเต้นค่ะ
เราต้องซ้ำอีกรอบครับ
มันแบบดูไซไฟมากอ่ะ
เลยไป อันนี้เราจะไม่เล่นเด็ดขาด น้องฟ้าครับเรามาถึงเอเชียนอียิปต์แล้ว มาลุยเลย เราต้องฝากกระเป๋าก่อนครับเราถึงจะเล่นได้ เดี๋ยวเราจะไปฝากกระเป๋ากันก่อนเนาะ ใช่ เพราะว่าข้างในมันตื่นเต้นมากคนเป็นโรคหัวใจไม่ควรเล่น ครับ ครับ สู้ๆ นั่นไง สภาพหลังจากได้มาเม่เสร็จ
ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ
ไม่จริง มันเสียวฮะมันเสียว
หัวใจจะวายจ้ะ
ไฟฟ้าเก่งอ่ะ
โอ้แค่นี้ชิวๆ
เล่นอีกรอบไหมคะ
เมื่อกี้ใครกรี๊ด
เขากรีดเองแหละ เล่นอีกรอบไหม
<laughs> เล่น
ว้าวโชคดี
เล่นค่ะ
<laughs> โชคดีนะคะ
เราจะเล่นอะไรที่หวาดเสียวกว่ามัมมี่อีกใช่ไหมพี่โน้ต
เราก็จะมาเล่นรถไฟคุณปู่
มาแล้ว อันนี้ทาแป้งหรือหน้าซีดค่ะหน้าขาวขาว ไหวเปล่าวัยรุ่น
Caring your child is strict.
พร้อมไหมคะ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ พร้อมก็ได้
พี่ฟ้าอยากเล่น พี่ฟ้าขี่อะไรเอ่ย
เธอก็ต้องเล่นกับฉัน
พี่ฟ้าขี่อะไรวันนี้ขี่อะไร
ขี่อะไรอะยีราฟอะดูหน้ามันดิตลกมากเลย
อร่อยไหมคะ
คาราเมลอร่อยพี่เนาะ
อร่อยเนาะ ได้ไอติมแล้ว เรียบร้อยนะครับ เล่นครบทุกอย่างแล้ว เราเล่นไปเท่าไหร่นะ7อย่างเนาะ
เราไม่ท้วนอ่ะ
นับไม่ถ้วนเนาะ ก็เก็บครบฮะ
6-7 อย่าง
คุ้มค่า คุ้มค่ากับราคาตั๋วที่เสียไปนะครับ แนะนำนะครับ ซื้อตั๋ว Universal Studio เนี่ยซื้อจากเว็บKlook ได้นะครับ มีโปรโมชั่นด้วย มีโอกาสมาเที่ยวกันนะครับ Universal Studio มีทั้งหมด 6 ธีม จริงๆแล้วมี 7 ธีมครับ แต่ Water World เนาะ โซน Water World นี่ปิดปรับปรุงนะครับ เสียดาย แล้วก็โซน Jurassic World Jurassic Park นี่ก็ที่เป็นแกรนด์แคนยอนก็
เป็นแคนยอน
ปิดปรับปรุงไปนะครับ แต่ยังอื่นเปิดอยู่ แนะนำครับ เก็บให้หมด
สนุกมากเลย
เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไหน เดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวนี้เราจะไปทานอาหารอินเดียกันที่ย่าน little india นะครับ
ตามมาแล้วจ้า สถานี Little India
ชื่อว่าร้านสกุลตราฟู้ดพาเลทเป็นร้านที่เขาแนะนำว่าให้มาทาน
เข้าไป ค่ะ เข้าไปถูกนะ
ถ้าไปถูกนะ เมื่อกี้ถามคนแถวนี้แล้วบอกว่าให้เดินตรงไป เกาะถนนเรนส์คอร์สไปเรื่อย
โอเค
เดี๋ยวดูสิครับว่าไม่เปิด
ไป
GPS เนี่ย แล้วสัมภาษณ์ถามเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ย จะเจอร้านไหม จริงๆอะต้องถามน้องที่เป็นคนอินเดีย แต่เราไปถามน้องที่เป็นคนจีนไงเขาก็เลยไม่รู้
อ๋อแล้วเขาทำไง เขาช่วยเรายังไง
เขาเปิด GPS ให้ดู
<laughs>
<laughs> ซึ่งเราไม่ใช้ GPS แต่น้องเปิด GPS ให้ดู
โอเคเราถื
ถือว่าเราไม่ผิด
อว่าเราไม่ผิดนะ
เพราะเราถามคน local
ได้
แต่เราถามคน local ผิดคน ไปถามคน local ที่เป็นคนจีนทั้งที่เราอยู่ย่านอินเดียเราควรจะต้องถามคนอินเดีย
เออ ใช่
งงไหม
งง เขาก็คิดเหมือนเรา
บ้าบอปั๊บไปสกุลตราได้ช่อง เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเมนูเขามีอะไรบ้างนะ นี่ไฮไลท์ครับ ไฮไลท์ตัวนี้ เราต้องมาโดนกัน ตัวนี้ Chicken Biryani โอเค เนี่ยข้าวบาสมาติ
อ๋อนี่เขาตักอย่างนี้เลย ถึงว่าเร็ว
เหมือนข้าวเกรียบ มีเครื่องเทศนิดๆ ออกเค็มครับ กาแฟมาแล้วครับ เดี๋ยวลองให้น้องฟ้าชิมดิ iced coffee ของย่านอินเดียเป็นยังไง
อื้อหือ
เป็นไงบ้างน้องฟ้า รสชาติ
มันก็คือกาแฟอ่ะ
หวานมันไหม
เขาเรียกอะไรเออเหมือนหวานมันอ่ะ
หวานมันเนาะ
หวานมัน
โอเคก็มาแล้วครับ มีแต่ข้าว แล้วแกะไปไหน
เมนูที่สั่งก็คือข้าวหมกแกะอ๋อถูกต้อง
น่าถ่ายอยู่นะ
นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง
ว้าว อยู่นี่
นี่ไง
มาแล้ว
นี่น่าทานนะก็อันนี้คืออะไรไม่รู้
มีไข่ครับ
มีไข่
ส่วนอันนี้
แล้วเครื่องเคียงคืออะไรอ่ะ
เหมือนมัสมั่น อันนี้ เหมือนโยเกิร์ตแต่เป็นรสชาติธรรมดา ให้กินคู่กันครับ
โยเกิร์ตรสธรรมชาติเนี่ย
นี่แกะนะครับ
ได้มาแล้วหนึ่งชิ้น
ลองราดดูซิ
ต้องราดอย่างนี้เหรอ
ครับ เดี๋ยวลองซิหนึ่งคำ
เราเทรวมกันรวมๆเลยได้ไหม
ได้นะเดี๋ยวลองซิว่าเป็นยังไง ไม่เหม็นแกะแล้วก็รสชาติกลมกล่อมดี แต่ว่า ถ้าคนไทยอยากจะเปรี้ยวนิดหนึ่งอะ
ค่ะ
อันนี้มันไม่มีเปรี้ยว
เอาเหรอ
แต่ได้อยู่ครับ
ขาดหนึ่งรส ข้างในมันแบบว่า อันนี้ใบเสร็จ อิ่มตังจ่ายไปแล้ว
เสร็จแล้วก็ประมาณถ้าตีเงินไทยก็ประมาณ700กว่าบาทครับ
มื้อนี้
มื้อนี้ก็ถือว่า ตามความต้องการแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเมอร์ไลออนกันต่อครับไป
Walk walk walk
ที่ DT 12 ครับ Little India เรากำลังจะไป Merlion Park นะครับ เราก็ต้องนั่งMRT มาเปลี่ยน interchange ที่บูกี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนเส้นทางรถไฟเป็นสายสีเขียวฮะแล้วก็มาลงที่ Raffles Place นะครับ เพื่อเดินไปที่ Merlion Park ต่อไป
นี่มันแยกแล้ว เรามาหาสิงโตพ่นน้ำกันนะ ว้าว
หาจุด ถ่ายภาพกัน ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีเบย์ฟรอนต์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไป Garden by the Bay กัน เดี๋ยวเราจะไปออกทางออกช่อง B นะครับ
เข้ามาใน Garden by the Bay นะคะ ดูความตึกก่อน
อันนี้ความตึก
ใช่อันนี้ความสวน
อันนี้ ความสวน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วนะ
ครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไป Flower Dome แล้วก็ Cloud Forest
อ๋อ
ป่าเมฆว้าว สิ่งหนึ่งที่ประเทศสิงคโปร์เขาให้ความสำคัญเลยก็คือธรรมชาติครับ เป็นประเทศที่ไม่มีต้นไม้ก็สร้างต้นไม้ขึ้นมา ทำให้เห็นว่า ป่าไม้แล้วก็ธรรมชาตินั้นสำคัญแก่ประเทศสิงคโปร์มาก นะครับ โอ้ สวยมากเลย
หนาวอีกแล้วครับ ว้าวอลังการ
มาสู่โลกของ
หนาว
Pandora ครับ
โอ้ยน้ำหยด
ของอวตารเขาบอกว่า
ใช่
Experience Wonder the Pandora Cloud Forest ว้าว
เอา
เรียบร้อยแล้วครับ Garden by the Bay เราไปดู Super Tree Grove เนาะแล้วก็ Flower Dome สุดท้ายก็ Cloud Forest นะครับมีจะโชว์อวตารด้วยแต่ว่ามันเขียนว่า Coming Soon ทำให้เรารู้ว่า ธรรมชาติเนี่ยสามารถสร้างได้นะครับ ซึ่งก็สวยงามเลยทีเดียว วันนี้ก็
ใช่ เดินจนแบบหายเหนื่อยอะ
เนาะหายเลยเนาะ
ไม่ใช่ค่ะเดินเยอะก็จริงอะแต่ว่ามัน สนุกอะ
ครับถ้าใครมีโอกาสจะมานะครับแนะนำ เอาเสื้อกันหนาวมาด้วย
หนาวมาก
ข้างในหนาวมากนะครับหนาวมากเขาพยายามทำให้เป็นแบบเหมือนกับ
ป่าดิบชื้น
ป่าดิบชื้นใช่ครับป่าดิบชื้นนะครับก็แนะนำถ้าจะมาผมแนะนำเลยว่าให้มาตอนเที่ยง
อืม
นะครับเพราะเราสามารถที่จะแอบเข้าไปอยู่ในโดมเย็นๆได้ นะครับผมแล้วออกมาอีกทีตอน5 โมงเย็นเลย
ใช
อย่างนั้น่ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันที่ Stay by the Bay เนาะ
ใช่ค่ะเพราะเขาบอกว่าเดินไปต่อจากตรงนี้อีกนิดเดียวเอง
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีอะไรทานตรงนู้นบ้างเนาะ
ถึงแล้ว Stay by the Bay
跟 BV 都可以。
อันเนี้ย
May I have this one please? Okay. Yeah.
อาจารย์เล็กเหรอ
18.
มาแล้ว
Okay. มาแล้วจ้า
นี่พนักงานเสิร์ฟใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วครับ
เราสั่งแบบ
อันนี้ไง
ไม่เยอะไม่แยะอะไร
สเต็กครับสเต็กนี่ขึ้นชื่อนี่ขึ้นชื่อ
สเต๊กก็คือสั่งแบบ หมูมาห้าแล้วก็ไก่ห้า
กุ้งสอง
มัน10 เหรียญเนาะ10 เหรียญได้10 ไม้ แล้วก็พรอน
มาแล้ว
เอากุ้งมาชิมดูสองไม้ และนี่คือเมนูของน้องฟ้าเองครับ มันคืออะไรนะพี่โน้ต
ข้าวผัดหอยอบโลน
อาบาโลน พร้อมลุย
น้ำลุย จริงๆแล้วมันก็คือกุ้งเผานี่แหละแต่ว่าเราจะไปจิ้มกับน้ำสเต๊ะ
อืม กรอบๆอ่ะ
ผ่านเนาะ
ผ่านผ่านค่ะ
เย่ เหมือนบ้านเราเลย
โอ้ยหอยใหญ่อ่ะ
ข้าวผัดเป็นเม็ด ไม่แห้ง ตอนนี้อยากได้พริกน้ำปลามากเลย
ฮะ
<laughs> ผ่านนะผ่าน
โอเค วอกวอกวอกเหมือนเดิมครับ เรากำลังจะไป jewel กันนะคะ ซึ่งอยู่ในสนามบินชางชีเนี่ยค่ะ
โอเคครับ ไปกันเลย
ไปเลย
ไงน้ำตกอยู่ข้างหน้าไง
เฮ้ย
เย
เห็นแล้วจ้ริงๆด้วย
ไป
พาไปชมความยิ่งใหญ่หน่อยสิ
Canopy Park ครับ เสียตังค์เข้าชมประมาณคนละ100กว่าบาท ก็ ถ้าไม่อยากเสียตังค์เข้าฟรีข้างล่างครับ แต่ว่าเรามาถ่ายรูปในมุมมอง ชั้น 5 ว่าหน้าตาน้ำตกจากข้างบนเนี่ยเวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง ถึงแล้วนะครับ น้ำตก
สวยมากค่ะ
เที่ยวสิงคโปร์ไม่ใช้ GPS ไม่ใช้ซิมการ์ด เที่ยวได้ไหม คำตอบคือ อย่าหาทำครับ <laughs> คำตอบคือเที่ยวได้ครับ แต่ว่าต้องทำการบ้านมาก่อนนะ หาข้อมูลจาก Google ก็ได้ครับก่อนเดินทางนะครับว่าเราอยากจะไปเที่ยวสถานที่ใด นั่งรถไฟฟ้า MRT สายสีไหน ลงสถานีใด ออกทางออกที่เท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้ต้องทำการบ้านกันมานะ แม้ว่าเราจะทำการบ้านมาแล้วก็ตาม แต่ว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ฉะนั้นต้องใช้ skill ในการถามคนใน local เนาะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย